Let you go.
ไม่ได้ไปดูเอลซ่านะต้า
จะได้ดูแล้วจะได้ดูเลยจะได้ดูแล้ว
ดูอะไร
ดูหนัง
อ๋ออ๋อ
บาร์บี้ มีบาร์บี้ด้วย ว้าวมีหนังแต่ละอันเลย โอ้ my god มีป๊อปคอร์นด้วยค่ะ
โอ้ my god
สวยไหมคะหนึ่งอัน
ไป ตรงไปค่ะ
แม่ขาแม่ขา
ขา
ตรงนั้นคือโรงหนัง
ใช่ค่ะ
หนูอยากไปซื้อป๊อปคอร์นหน่อย
โหป๊อปคอร์นเหรอคะ
ตรงนั้นคือโรงหนัง
ค่ะ เอาไป ลงที่เท่าไหร่13อยู่ไหน ไหนเห็นเลข13หรือยัง
นู่น
โอเค ไหนเลข13ชี้ดิ
นู่น
<laughs> ไม่ใช่นี่มัน 4DX 13อยู่ข้างหน้าค่ะ อ่ะไป <laughs> เลข13อยู่ไหน เลข13อยู่ไหน ไป ประตูไหนไปแม่จะดูดิ ไปหาเลข13เลข13เร็ว เลข13อยู่ไหน ไหนฝั่งไหน ขวาหรือซ้าย ไม่ใช่ นั่นมัน14 13อยู่นี่ รอก่อน รอก่อน <laughs> บอก13จะไป14ได้ยังไง หืไหนดูเลขดิ เลข13อ่ะ
43
24
20สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องต้าหนิงมาดูหนังเรื่องอะไรรู้ไหม
วันนี้หนู รู้ค่ะ
ใช่เรื่องนี้ป่ะเนี่ย <coughs> คุณแม่อ่าน
ใช่
Long Live Love หรอ
ใช่
ใช่ไหม
ที่เราไม่ปั่นนั้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ปั่นอยู่ไหนคะ
อ่ะบัตรอยู่ บัตรแรกมาแล้ว กลายเป็นอันนี้คือ โชว์สิ โชว์ในนี้สิคะ มองไม่เห็น แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาดูหนังในโรงภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีโควิดมาตลอดเลย แล้วหม่าป๊าหม่าม้าก็ไม่เคยพามาเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้องใส่แมสแล้วก็ต้องห้ามร้องไห้ ห้ามพูด
ห้ามรบกวนคนอื่น
ห้ามดื้อ
ห้ามดื้อด้วย แล้วจะได้มาครั้งที่สอง
ใช่ไหม
ถ้ามันผ่านไปด้วยดี
3,000
หืม
3,000
3,000อะไรลูก ตาเห็นไหมว่ามันมีเรื่องใหม่เข้ามา เห็นสังเกตไหม มีบาร์บี้ มีอะไรไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เต็มเลยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดมันผ่านไปด้วยดี อาจจะได้มาดูอีกเป็นครั้งที่
เราดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วเขากำลังถอดกระโปรงอยู่อ่ะ
อันนี้มาลองดูลูก ไม่จำเป็นต้องดูจนจบ ถ้าต้าไม่ไหวต้าก็ออกจากโรงมาบอกหม่าม้า โอเคไหม แต่เราจะไม่เสียงดัง ไม่รบกวนคนอื่น
นี่เลยโรงหนังคุณแม่
ค่ะ
แม่
พี่เขาก็ไป เดี๋ยวพี่เขาก็ขึ้นไป
คือหนังนี้เหรอ
ใช่ จอภาพย
จอภาพยนตร์ยังไม่เปิดอะไรเลยอ่ะคุณแม่
นตร์ ใช่ รอก่อนสิ
รอให้พี่ๆรอให้ทุกคนมาก่อน
รอให้ถึงเวลาก่อน <laughs> ตัวเล็กไง
สนุกอ่ะ
เฮ้ย
สนุกอ่ะ
ไม่ใช่ของเล่นสักหน่อย
แล้วมันสนุกอ่ะ แม่เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
หนูเริ่มเห็นในนี่ด้วยอ่ะ เนี่ย
มันเป็นเลข2ไงลูก มันเป็นเลขที่นั่งที่เราซื้อตั๋วเข้ามาดูลูก
อย่าที่อย่ากระโดด ไอ้หนู
ถ้ามีคนนั่งก็จะไม่กระดกลูก เบาๆ บอกแล้วนะ แล้วเวลาหลังฉายทำไง ไม่เสียงดัง สัญญา
สัญญาแล้ว
ถ้าง่วงก็นอนไปเลย เอาผ้าห่มออกไปห่ม
ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ก็เอามาแล้วไง ดึงเบาๆ โอเคนะ ถ้าง่วงก็นอนอย่างงอแง สัญญากันแล้วนะ เดี๋ยวจะดูซิว่าจะเป็นไปตามที่คุยกันไหม
โหเต็มเลยนะเนี่ย
ตึ๊ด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 
ทำไมมันกระโดดได้ด้วยเนี่ย
พร้อมยัง พร้อมยัง
เนื้อตัวเล็กเองมันก็เลยกระโดด
พร้อมยัง หนูต้องหย่อนน้ำหนัก ไม่งั้นหนูก็ถอดรองเท้านั่งขัดสมาธิไปเลยลูก
โอเค
ถอดรองเท้าก่อน แล้วตาก็นั่งขัดสมาธิไปเลย จบ จบไป โอเคแล้วนะ
เฮ้ย
นั่งให้สบาย